เดี๋ยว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  อ๋อสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยวมาชมเจ้ายักษ์ ลาก รถทอทงกันหน่อยครับ เกาะโซ่หรือยัง เดี๋ยวต้องไปบอกธงว่าอย่าให้มันหักล้อเยอะ ถ้าหักเยอะมันจะขวางต้องค่อยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นัดเดี๋ยว เดี๋ยวไปดูก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว เกาะไม้เกาะไม้ ถอยมาอีก ถอยมา หักมานี่หน่อย พอพอ นายลงมาเกาะเกาะหูเนบอะเต้าเนบฝั่งขวาน่ะ เอาข้างบนนัด สอดไปข้างบนนี้เออ
ไม่โดนหม้อน้ำหรอก
ฮะ
โดนหม้อน้ำ
เอาลองสอดไปข้างล่างเลย เออ เอา โดนนี่ไหมวะ ไม่เป็นไรแล้ว เอา ค่อยๆเด้อ เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องหักพวงมาลัยเยอะเอาแค่นี้แหละค่อยๆ หักไปนู่นหน่อย ไปเบาๆเบาๆเด้อ เอาเบา ไปเบาเบา เบา ค่อยๆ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  ค่อยๆ ค่อยๆไป โอ้ขาดว่ะ โซ่ขาดเฉยเลย เปิดข้างได้อยู่
เราติ๊ก
ต้องเปิดแหละต้องยกต้องเปิดแหละ ไม่เปิดไม่ขึ้นหรอก ต้องเปิดข้างแหละ
ตรงลงตรงลง
ฮะ
ไม่ไม่ใช่จะลิกลิกลิกดูลิกดู เป็นค้อนนะ เป็นค้อนเบอร์
เปิดเลย นี่แหละครับ ปีนั้นปีนั้นรถไข่วะตกว่ะ สมบัติพ่อตาวะ สองปีที่แล้วอ่ะ ตกทุ่งนาอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละจมแบบนี้เลย อ่าสมบัติพ่อตา มันเป็น มันเป็นเหตุ สุดวิสัยครับมันก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอก ก็ ลมทับข้าวเจ้าของนานิดหน่อยครับ
โอ้พี่เราเราวะ
ตาก ฮะ
ที่นี่การจากนี้เรากันตนาบัตรเลย เนี่ยแต่นี่ได้
ต้องให้เราน้อยขุดขุดลูกรังออกก่อน จริงๆมันจะขึ้นแล้วเมื่อกี้เนี่ยโซ่มันขาดก่อนเลย โซ่มันขาดขาดก่อนเฉยๆหรอก ยกได้ไหมวะนั่น
ได้แต่ยกได้ไม่สูงเลย
เนาะ
ดีอยู่เลยแต่ เนี่ยตรงมาจอมันแป๊บเดียวเลยแค่นี้ถ้ามันเอียงอย่างนี้
ธอธงถูกหวยแต่เช้าเลย
มันโลลอตเตอรี่รางวัล
สาสาเหตุที่ธงบอกว่าถอยตกไปนู่นนะครับ เพราะว่าหลบ หลบไปหลักนี้ครับ แต่ผมผมงงเลยหลักนี้อยู่ตั้งที่นี่ไหม มันตกนู่นไหม
นี่นี่ นี่ได้รอยเก่ามัน เนี่ยยังไม่ตกหรอก
แรกยังไม่ตกหรอก ตอนหน้ามันตกก่อน
เป้าหมายเราก็เอามาเทนี่ครับนี่ เอามาเทอยู่นี่ เอ๊ะทำไมว่าเกว่าเปิดน้ำแล้วทำไมน้ำมัน มันยังไม่แห้งอ่ะ โอ้ยมันยันหมดแล้วตัวนี้ น้ำมันยันหมดแล้วมันก็เลยไม่แห้งนี่ ไม่จะเอาไปมาเทได้ยังไงมันเละอย่างนี้ เข้าไปไม่ถึงนี่แหละนู่นเข้าไปนู่น ก็เขาเดินทางใช้ทางสัญจรเข้าทุ่งนาลำบากครับ เลยให้เอาลูกลังมาลงให้ แต่ว่า ไปไม่ถึงครับว่าผมมายากอยู่มายากอยู่ ทางมันแคบดูอะถอยยากเลยอะ ถอยยากแล้วดินมันมันอมน้ำหมดแล้วนี่ข้างๆเนี่ย ยากอยู่ เข้ามายากอยู่อะ เข้าไปยากอยู่ ตรงนี้แคบดูอ่ะ
นี่มันจบละ
อืมเบียดมานี่ก็จมตรงนี้แหละนี่ เนี่ยถ้าเบียดมานี่จมตรงนี้แหละ มันอมน้ำหมดแล้ว
แรงมีแค่ใจเองไอ้ก็เลยเดินมุดตั้งลำไว้ลุกเราบูหน่อย
ธงบอกหิวน้ำครับ ผมก็เลยบอกว่ากินน้ำนี้ไปก่อนนี่ เนี่ยไอ้น้ำธรรมชาติเนี่ยน้ำในทุ่งนาเนี่ย มันอร่อยได้ธง <laughs> แต่ถ้าธงกินนี่ไม่รู้ว่ามันจะยิ่งกว่าโควิดหรือเปล่า กินไปน้ำลายฟูมปาก ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนี่สารเคมีล้วนๆหรือมากนี่ ฉีดยาอย่างหรือยังก็ไม่รู้
รถตัวเองมา ตอนนี้ยันก็ติดกินเตรนอยู่
ทิ้งเปรย์หน้าบ้านตื้อโน มันอยู่ตื้อ นี่เตียนี่นะ
เฮ้ยสมตื้อพันได้ ยอดรอยแย่เงี้ยจริงนี่เนอะ อาทีนี้ก็จะกี่เติมเรากี่โม
ตอนนี้โดนน้ำแข็งมาเด้อ ตอนนี้โดนน้ำแข็งมาแม่น้ำแข็งใหญ่ กติพ้องนะเจ๊
คือบ่ได้นี่จริงไงล่ะอย่างนี้มันเกิดรูปร่าง
ยากอยู่ถ้าเข้าไปนู่นนะ ยากเลยแหละยังไงก็ยาก ใครมาวะ
อ้าว
โอ้ ไม่รู้เร็วแท้
คนกำลังนอนเนาะโทรไปเอาให้โซ่เอาโซ่มาเนาะ
โอ้
สองเลยครับ
ขับลงเองบ่
ตรง
ลงเองแล้ว
โอ้ยตาย
เอาเฮ้ย
เอาถ่ายรูปเกาะไหม
อ๋อเอาลูกรังครับมาที
โซอีกโซอีกไอ้ท่อง โซอีก
ไม่ขึ้นดอก
ให้มันขึ้น
เอ
ขืนมันมาเลยเด้ โซ่มันขาดก่อนพี่
กลัวแต่โซ่มันเฮ้ยโซ่ตัวนี้มันโซ่ไอ้ซื้อมาจากไอ้เมืองนอกเมืองนอกตุร
ตุรกีวะ
เมืองนอกบ่โอ้ไม่ขาดแล้วเนาะ
ไม่ขาดไม่ขาด
อือ
กะโอ
สุดยอดเลย
ไม่คาดเนาะ
ไม่มันต้องต้องเอาไอ้ดินที่คานนี่ออกด้วย
ออกหมดยังนี่
อ๋อโซ่ขาดบ่
หมดแล้ว
โซ่ใคร
มันหมดอายุแล้ว
ไม่ใช่หรอก
โซ่มันหมดอายุ
ซื้อโซ่ถูกๆมาเนาะ
ไม่ใช่มันหมดอายุพี่ มันหมดอายุเหมือนไอ้ของหมดอายุงั้นแหละ
เอ้า ไม่ถอยฝั่งนู้นแหละทางนี้เยอะแยะทำไมไม่มา
นี่มันโซ่เทรนได้นี่
มันว่ามันหลบเสานั่นน่ะ
อ๋อหลบทางนี้นะ
นั่นน่ะ นั่นแหละทำไมมันหลบไกลอย่างเลย
เนี่ยตะตุ้งตะตุ้งก็ดูรอยว่ะนี่รอยมันอยู่นี่มันลื่นเด้มันลื่นตกลื่น
อ๋อมันลื่นเหรอ
ครับ
ได้ไงปุ๋ยไปโตเลย
นี่รอยมันอยู่บนถนนนี่แหละ
ก็เอา
มันลื่นล้อหน้าไงเราดิ้นไปดิ้นมาก็ ไร
น่าที่นี่ได้นี่โซ่เทรนไป
ไม่กูมีเยอะแยะกลัวอะไร
โซ่หนูคาน
มันมีแต่ไม่โค
มาก็
เลย
มือเนาะ
ดันตูด
ยกไป นี่กาบที่ก็เออโซ่จะเริ่มที่นี่กาบกุยได้
เอ๊ะทำงานหน้าฝน ลำบากเงินลื่น
ลำบากอย่างนี้แหละทำงานหน้าฝน
นี่เลย
เออเจอคานเนาะจะ
คานโต๊ะคานตรง
อ๋อรู้แล้วแหละทำไมมันทำไมมันลื่นเพราะว่า
ก็แค่นั้นพอพี่ แค่นั้นพอไม่ต้องเอาสองเส้น
ยางมันเป็นยางเรเดียนหมดเลย
เอ้ยมันแต่ไม่
ไอ้ติด
ฮะ
สองเส้นมันมันมันจะอันนี้
เปลี่ยนยางใหม่ด้วยเนี่ยมันเลยลื่นก็ไอ้นี่แหละ
ไหน
ไม่มีดอกยาง
โอ้ยมันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่เกี่ยวดอกอีกนะ
เออโอ้ไปใกล้ใจไปงี้ กำลังไป
เดี๋ยวเจ้ายักษ์จะลากครับ
ต้องค่อยๆด้วยไม่ต้องกระชาก
ค่อยๆเด้อเดี๋ยวมันจะล้มไปฝั่งนู้นเด้ออันตรายเลยวะ
หนักคือ อีมันไม่ล้มหรอกพี่
เอ๊ะ
มันไม่ล้มหรอก มันจะขึ้นแล้วโซ่มันขาดเฉยๆเมื่อกี้นะ
ล่างเลย
ครับ
เลยเนาะโอ้
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
มันมานิดค่อยๆนัดมันค่อยๆมันก็ขึ้นมาแล้ว เอาดูอีกรอบครับ ขึ้นเด้อ ค่อยๆเด้อนัดค่อยๆเด้อ ไป พร้อมยังทง เอา ค่อยๆ เอาค่อยๆค่อยๆมา รอ มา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  มา อ้าวโอ้ <laughs> ไหนไปดูร่องรอยหน่อยดิ โอ้โห
แล้วข้าวตรงนี้แหละ
ฮะ
เสียหายเนี่ย เสียหายแล้วเนี่ย
เสียหายเลย
บอกว่าไม่เป็นไรครับขอให้ได้ทางวิ่งข้าว
ต้องจี้ ตัวเบาหมูจี้ดะจี้มาดะเนี่ยเมียนูไอ้อันเนี้ย บุงกี้อ่ะ
เมียน
เอออยู่จี้หมูดะไหนเนี่ยไหน จี้
โอเคอันนี้จุดเลยครับ
ใคร
จักเกินเลย
ฮะ
ยายเราจักเกินมาครับ
อ๋อ
ไม่มีปัญหาเลย
บาท
เฮ้ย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 
เด็กใครจองบ้านมาดะนะ
แต่นู้นให้เรื่องมาแก้ไขกรอยจำเอา
เอาไปไว้หลังรถกระบะเลย
ฮะ
โซ่ยาวไปเด้อ ไปช่วยลากเฉย
พี่นอนจะตอนนั้นนี่
ฮะ
ไม่จะเรา
ตอนนี้เลย
ตอนนี้ไม่
บาท อ่าประมาณสัก
ประมาณมือพอ
สี่โมง สี่โมงเย็นอ่ะบาท
ประมาณมือพอ
หน่อยสี่โมงเย็นนะ
ใจวิ่งไปก็ยังอยู่แล้ว ช่วงนี้มันเปียกครับหินอะไรก็ลื่นหมดเลย
มันเปียกพี่มันยุบ
เออถ้ามันเจอฝนปุ๊บมันจะล้างดินเหนียวออกมันเหลือแต่หิน
อืม
ทีนี้ก็สบายแล้ว
ธธงถูกหวยแต่เช้าเลย
ดูมวยแต่เช้า
เออ ได้อันนี้มาใส่เนี่ยบอกเลยว่าดีมากเลยลุง เนี่ย มันเป็น
โฆษณา
หินใหญ่ไง แน่นเลยเนี่ย เปี้ยเลย เสียดายแต่เปิดน้ำออกไม่หมดเนาะ
វាចាល់ចាល់ ស្រេះជី
อืมมันมันยันหมดแล้วน้ำมันยันหมดแล้ว
ណា យ៉ាន់ បាទតែទីត្រេះទៅរមសាយត្រ
อืม
ទៅធូនោះ
บาท
ត្រេះវាមិនវាមិនហ៊ីទេត្រេះទៅនោះវាហ៊ីត្របើទីបាត់ ទីធំនោះនេះឡងតិចមក
อ่า ถ้าเอาตอนนี้มาใส่อยู่เลย สบาย เป็นทางเข้านาของตะเพงก็ไปทางนี้แหละขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ ขอบคุณน้ำกรีนมากครับที่เอาโซ่มาให้ครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วไอ้ไอ้สมพงษ์เป็นไร
ไปไปดูไปไป
เดี๋ยวเราไปดูเจ้าสมพงษ์ครับ
เดี๋ยวไปดูมันเป็นยังไง ไม่ใช่พี่มิมไปดูมาแล้วบ่
มีไปแล้วปะ
โอ้ยเรือล้อนั่นนะ
เมื่อวานเห็นเปิดฝาหมดเลยมันเป็นไร
มันเป็นลูกสูบตัวแรกพี่
อ๋อ
ลูกสูบตัวแรกไม่รู้ว่าชาร์ปหรือว่า บูท สลักลูกสูบ เนี่ยไปดูก็รู้แล้วเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้จะซื้ออะไรใช่ไหม
ครับ
อันนี้จะซื้ออะไรโอ้สองเด้งเลยครับซ่อมทั้งส้มลายซ่อมทั้ง
โอ้นี่แหละพี่
เงินเยอะจริงๆเลยคนเนี้ย
โอ้
งั้น อ๋อไอ้ตัวนั้นไม่ใช่หิน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
đây vậy ví dụ chắc con phê.